เจนจิไปเห็นเพจเพจหนึ่งค่ะ วิเคราะห์เกี่ยวกับพฤติกรรมของเด็กในวัย สิบสี่ ปีค่ะ ที่มีข่าวว่าฆาตกรรมแม่ของตัวเอง สาเหตุที่เด็กมีพฤติกรรมแบบนี้ก็เพราะว่ามีความกดดันภายในจิตที่เป็นจิตใต้สำนึก เรียกว่าคลังเก็บอารมณ์ที่ซ่อนไว้ในตัวเด็กนั่นเองค่ะ มันเป็นผลมาจากสภาพแวดล้อมนะคะ หรือการถูกเลี้ยงดูค่ะ ที่มีผลต่อการควบคุมอารมณ์ของเด็ก เด็กจะไม่เข้าใจคำว่าเหตุและผลหรอกค่ะ จะรู้แค่ว่ารักหรือไม่รักเท่านั้นเอง และพอเข้าสู่วัยรุ่นก็จะยิ่งทำให้เด็กมีสภาวะความกดดันที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นค่ะ จนทำให้มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวรุนแรง ประกอบกับแม่ก็อยู่ในสภาวะที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็ยิ่งทำให้แม่มีความเครียดในการทำมาหากินเพื่อนำเงินมาเลี้ยงครอบครัวค่ะ ไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดหรืออบรมสั่งสอนลูกนั่นเองนะคะ ลูกก็เลยหันไปมีแฟนค่ะ ทีนี้พอแม่รู้แม่ก็ดันมากีดกันเรื่องของความรักอีก เพราะเด็กว่าคิดว่าแฟนนี่ล่ะค่ะที่รักเราจริง เด็กก็ยิ่งเป็นไปในลักษณะกดดัน ยิ่งขึ้นกลายเป็นกรรมเก็บกดโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ และด้วยความที่ไม่มีสติมายั้งคิด รู้เท่าไม่ถึงการ ก็เลยก่อเหตุร้ายที่คาดไม่ถึง โดยการฆ่าแม่ตัวเองค่ะ เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้าง เอ่อ สะเทือนจิตใจเหมือนกันนะคะ แต่ในมุมมองของเจนจิค่ะ เจนจิมองว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นวิบากกรรมอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งก็ น่าเห็นใจและก็สงสารมากๆเลยล่ะค่ะ ตราบใดถ้ามนุษย์ไม่ได้รับการการขัดขัดเกลาจิต บริหารจิตหรือฝึกจิตนะคะ พฤติกรรมก็จะส่งผลทำให้วิบากกรรมมีความรุนแรงเช่นกันค่ะ มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมนุษย์ถึงต้องมีหน้าที่เรียนรู้รับรู้เรื่องราวของธรรมะ โดยเฉพาะที่เป็น ธรรมะ ธรรมชาติสองภาค เจนจิขอย้ำนะคะ ภาคแรกคือภาคสามัญวิสัยที่เป็นเรื่องของเห็นได้จับต้องได้ค่ะ และอีกภาคหนึ่งเป็นเรื่องของภาคเหนือสามัญวิสัยที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่จะเพิกเฉยในเรื่องของธรรมะสองภาคค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือสามัญวิสัย หยุดพิจารณากันสักนิดนะคะ กัลยาณมิตรที่รักทั้งหลาย หมั่นใส่ใจใฝ่เรียนรู้ธรรมะสองภาคด้วยความมีเหตุและผลกันดีกว่าค่ะ อย่าทำเป็นทองไม่รู้ร้อนกันเลยนะคะ เพราะมันส่งผลให้เราพบเจอแต่ความทุกข์ที่แสนระทม ตรมอุราสิ้นดีกันเลยค่ะ เจนจิยินดีเป็นสะพานบุญให้ด้วยความเต็มใจนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะนำเสนอสรรหาเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังให้แด่หมู่มวลกัลยาณมิตรเพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม เราจะได้รับรู้ว่าเหตุการณ์หรือ สิ่งใดๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันของเรา มันเป็นเพราะอะไรแล้วทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนี่แหละค่ะเจนจินำเรื่องราวสรรหามาเล่าสู่กันฟังค่ะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิสวัสดีค่ะ